สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็ กลับบ้านนะช่วงวันหยุดนะครับวันที่ห้าธันวาคมนะครับผม อากาศที่ต่างจังหวัดตรงนี้ก็หนาวนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวนะครับผมก็ปกตินะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวอยู่แล้วนะครับ ผม สำหรับวันนี้ก็มาดูพระกับน้องๆนะครับ เป็นพระเครื่องที่เคย ลงคลิปไปแล้วนะครับ ผมแต่ว่าจะมา ดูกับน้องอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อบางทีอาจจะสนใจเช่านะครับ ผมเช่ากับที่ทำงานนะครับ ผมที่นครปฐมนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับว่ามีรุ่นไหนบ้างครับผม ครับวัตถุมงคลที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ เจ้าของเดิมนะครับ ผมก็คือเป็นคน ธรรมะธรรมโมนะครับ ออกสาย ไหว้พระบ่อยมากนะครับ พอดีเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลามนะครับ ผมก็เลยยกพระเครื่องนี้ให้กับลูกเขยนะครับ ชุดนี้นะผมเคยมา ส่องนะครับ ช่วงกลับบ้านช่วงปีที่แล้วนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมก็มาดูอีกรอบนะครับเผื่อจะได้ บูชานะครับ ติดไม้ติดมือไปที่ทำงานนะผมที่นครปฐมนะครับ ก็มีหลายองค์ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นพระบ้านๆนะแต่ถ้าบูชาไปก็ต้องไปทำความสะอาดอีกทีนะผม เพราะว่าผิวพระคือ ไม่ได้รักษานะครับ ไม่ได้ นี่นะครับ คือถ้าเป็นแบบชาวบ้านธรรมดานะครับ ที่ชาวบ้านธรรมดานะก็จะ ไม่ได้ค่อยสนใจนะว่าดูแลสภาพผิวพระยังไงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยพระนะไม่ได้บูไม่ได้ปล่อยให้บูชาเช่านะครับ ก็คือเก็บไว้เพื่อความศรัทธาด้วยความศรัทธาแท้นะครับ คือเวลาไหว้พระที่ไหนก็ มีวัตถุมงคลกลับมานะครับ ผมก็เลยไม่ได้ สนใจในเรื่องในการพุทธพาณิชย์มากมากมายนักนะครับ มาดูรุ่นแรกนะที่น่าสนใจนะผม ก็คือก็มีเห็นมีอันนี้คือ สมเด็จพระจารย์โตนะผมมารังสีนะครับ นี่ก็ต้อง แกะกรอบดูอีกทีนะว่าเป็นรุ่นไหนใต้ฐานบอกพศอะไรนะครับ เพราะว่าสมเด็จพระจารย์โต รูปหล่อท่านเนี่ยออกเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ นะครับ ก็ พระเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อนะครับ สนิมเขียว ขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านใดครับ ผมก็ต้องไปลงกล้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อแลนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อแล ติดทั้งถวายรุ่นหนึ่งนะครับ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาอ๋อ อันนี้เหรียญพัดยศ หลวงพ่อคูณโอ้สงสัยลูกศิษย์ท่านนะสร้างนะสร้าง หลวงพ่อเมตตา ครับ ก็นี่พระพระปางลีลาครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็น หลวงปู่แหวนหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมผิดตกยังไงก็ขออภัยนะครับวพท วุฒิคุณวพท จะเป็นพระปางลีลาแท้นะครับแท้ดูง่าย นี่ก็เป็นเต่าครับเต่าหลวงปู่ลิ้วอ๋อไม่ใช่ครับ เต่าหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกเสาห้านะครับข้างหน้าเป็นพระสังกัจจายนะครับผม ปีสามเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะหลวงปู่คำพันธ์นะวัดธาตุมหาชัยนะครับ พระพิมหาทรัพย์ ดูตรงนี้ก็ เป็นพระรอดนะครับ พระรอดนี่เนื้อหาดีนะผมคล้ายๆหลวงพ่อกวยนะครับ เดี๋ยวลงกล้องดูอีกทีหนึ่ง นี่ ชุดนี้นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะรุ่นร้อย อ่า สิบเอ็ดปีกระทรวงกลาโหมนะครับผม มี กล้องโฟกัสด้วย ครับ ปู่ทวดยังต้อง ไปทำผิวใหม่อีกนะครับผม ล้างสนิมเขียวออกนะครับ ร้อยสิบเอ็ดปีกระทรวงกลาโหมออกปีสี่หนึ่งนะครับผม นะครับ ปีสี่หนึ่ง มีพระองค์เล็กๆ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ค่ำวัด วังว่านะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ ปีสามเจ็ดเนี่ยพระแท้ดูง่ายนะครับ นี่เหรียญหล่อเหรียญหล่อเจ้าสัว อันนี้ไม่รู้ที่นะครับ เหรียญหลวงพ่อปาน ยันกรอบเพชร นี่เป็นสมเด็จเก่า เลี่ยมกรอบ พลาสติก นี่ก็ไม่ทราบที่นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ ปีสองหนึ่งนะครับผม เป็นเหรียญแท้นะครับดูง่ายนะครับ ครับ อันนี้เหรียญพระพุทธเจ้าหลวงนะครับออกวัดโพธิ์ทองครับ น่าจะสร้างโดยหลวงพ่อ จำชื่อท่านไม่ได้อีกแล้ว วัดโพธิ์ทองนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นพิเศษนะครับ ปีสองแปดนะครับ แปด ยังมีอยู่ในกล่องครับ กล่องก็มี เป็นเครื่องรางเป็นกระคำนะครับ นี่เป็นสมเด็จ หลวงปู่พรหมา สมเด็จ สภาพ ขึ้นฟองนะครับขึ้นฟองเต้าหู้นะครับผม ว่าเก็บไว้นานนะครับ สมเด็จหลวงปู่ ปู่พรหมาเขมาจาโรจังหวัดอุบลนะครับผม สมเด็จ สมเด็จหลวงพ่อ สมเด็จหลวงพ่อพระงาม โอ้ แตกหมดเลยครับนี่ รุ่นสร้างฉัตร ปีสามห้า สภาพแบบไม่ได้แกะออกจากกล่องเลยนะครับผมนี่คราบความชื้นนะครับ ออก เสียดายครับผมสมเด็จตรงนี้สวยนะครับ อันนี้ ครับปิดตายยศครับอันนี้ดูเคยดูนะครับ นี่ครับสภาพ อันนี้พยานสังวรนะครับ มันตะกรุดหลุดนะครับผมตะกรุดหลุด พร้อมกล่องเดิมๆนะครับผมนี่ สมเด็จพยานสังวร เนื้อผงเมลานตะกรุดเงิน เรามีอีกองค์นะครับผมเดี๋ยวดูองค์นี้ อ๋อนี่ตะกรุดยังอยู่นะครับดอกนี้ตะกรุดยังอยู่องค์นี้ตะกรุดยังอยู่ครับโอ้แต่สภาพ พระกระเทาะนะครับ พระกระเทาะ นี่หลวงพ่อพระศิวลีพระศิวลี นี่อะไรครับ นี่พระปิตา กุด พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่ แต่เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่พระปิตาจัมโบ้ เสียดายนะครับ ที่ที่หลวงพ่อคูณนะผม คูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนี่ย คือเป็นพระแท้ๆเดิมๆครับ ที่หลวงพ่อคูณ นี่เป็นพระปกใบมะขามนะครับผมรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ พระคุณรุ่นเสกตะกรุดปีสองห้าสามสามโอ้ นี้ นะครับ แตกหมดเลยนะครับนี่ นะครับ ต้องไปอัดกรอบพลาสติกไว้นะครับผมนี่ นี่ต้องไปเตรียมพลาสติก แต่พุทธคุณก็ยังอยู่นะผมนี่พุทธคุณก็ยังอยู่ถ้าศรัทธาหลวงพ่ออย่างแท้จริงนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อคูณนะเสาห้าปีละกาปีสามหก นี่ครับ นี่ก็เริ่ม มีรอยร้าวแตกนะครับผม ครับ ตรงนี้ โอเคยังมีพระเครื่องอีกเยอะนะครับวัตถุมงคลอีกเยอะนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยครับ สวัสดีครับ